เมื่อวานฝนตกนะผู้ชม ตกหนักเลยครับ น้ำนี่ปริ่มปริมเลย ไหลเข้าอ่างฮะหลายพื้นที่หลายเท่าแก่ฮะกำลังหาวิธีการในการรับมืออยู่ ปาดหน้าดินออกเริ่มทำงานได้แล้วครับในทีมของผู้ใหญ่หนูเสี่ยบู มาจากสระแก้วฮะ เอาในคลิปนี้ก็ ขอต้อนรับนะฮะแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี รวมทั้งท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมฮะทินพบัณฑิต พามาดูการทำงานครับชีวิตจริง หน้าฝนนะฮะหลายทีมงานก็จอดครับ ถ้าไม่จอดนี่ก็ต้องออกสู้กัน ยังมีภาระอยู่ครับ ยังมีเป้าหมายในชีวิตอยู่ ลูกทีมฮะต้องอยู่ต้องกิน เท่าแก่เขาบอกว่าไม่เท่าไหร่ แต่ว่าลูกน้องเลยครับ ชีวิตมีค่าฮะหลายค่าเหลือเกินใกล้สิ้นเดือนแล้ว <laughs> ค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เขาบอกว่าเป็นเบสิกไปแล้ว ค่างวดนี่เลยครับมันหนัก อ่ะออกมาหาตังค์นะครับเอาตัวแรงฮะ ออกมาเที่ยวแรก โกเบ เอส เค สองร้อยในรหัส เอส เอ็ม นะครับ แหม เหมือนจะง่ายอยู่ครับ โอ้ นี่ <laughs> เสี่ยบูครับเองแก้วแก้ว เขาแก่ เขาแก่น้อยเขาขับเองฮะ ลองทางเที่ยวแรกนะครับ โอ้ เอา พอได้อยู่ เอาดินแห้งไปโรยทางนะ ตรงไหนที่มันนุ่มๆนะครับยกเลย มามาแล้วครับ ในรอบนี้ฮะ นี่คือเอาดินมาเทหน้างานรอบแรก ถ้าคันนี้ผ่านนะครับคันต่อไปก็คือวิ่งได้เลย อือหือ แหม แรงเหลือๆ เอา วิ่งได้ครับ เทสละ ตรงไหนที่มันน่วมนะครับ ย่ำไว้ก่อนเลย มันอยู่ที่การวางแผนนะ ดินแข็งปูหน้าตลอด แล้วก็ถอยหย่อนท้ายเลย รอบนี้ครับ เป็นคู่แฝดเขา เพียงแค่ว่าคันนี้ไม่จัดทรง เดิมทีของ คันเสี่ยบูก็แบบนี้แหละฮะ แม่มาตามรอยกันเลยนะ โอ้เป็นด่านครับต้องไปดูว่าโกเบเราเจาะเข้าไหม ถ้ามาแบบนี้เป็นแผ่นเลย สามยี่ผ่านไปฮะสองคันครับ รอบนี้ก็จะเป็น สาม เอช หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า Hino นะ เสียงนี้ใช้ได้เลย แรงรถอาจจะต่างกันครับ แต่ว่าแรงใจของคนนี่เขาบอกว่าไม่แพ้กันแน่นอน <laughs> เอาครับผ่านนะผ่าน ก็คงจะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะฮะ เป็นบททดสอบครับผู้ชมอีกบทหนึ่ง ของการทำงานหน้าฝนนะครับ ต้องเตรียมมือรับให้ทัน ถ้าเจอดินแข็งได้อะไรอะไรก็จะง่ายขึ้นนะฮะ อ่ะในคลิปนี้ ต้องลากันก่อน ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามไปแล้วครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย